กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกๆท่านเนาะ อยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าพี่น้อง เฮาสิมาดำนาซ่อยบ่าวฝั่งลาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮามาเคิ่งมื้อก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เขยหล้าคนขยันนี่กินข้าวแล้วบ่เนาะ
<laughs> โดย ละบ่าวเฮาละขยัน
มาดำนาซ่อยเหรอวะนี่
โดย
ขอบใจ ขอบใจ คันบ่มาดำซ่อยเลยให้ย่างมาแล้ว
<laughs> เขยหล้าก็เว้าคักๆ ได้พี่น้องเอ้ย
ยาวมาคือเก่า
อย่าลืมติดหายตอนแลงเด้อแล้วกัน <laughs> พี่น้อง ขับได้แต่ติดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อุ้ย เจ๊ยังอะนะ เจ๊ยังอะนะ
เจ๊ ไว้ถ่ายยูทูบนะจ๊ะ นางจอย นางจอยสายเหล่า ป้าเพิ่นกัน
โอ้ มาในเงินบ่นี่
โอ้ย คือว่าบ่อื่นจังมาว่าซั่น เฮ้ย ป้า สมาดำถี่แท้นี่นะ ป้า ดำถี่ถี่พี่น้อง ในใหญ่เงิงสมาดำถี่แท้
เฮ้ย
พี่น้อง <coughs> เฮาก็สิได้ฮอดบ่อนดำไฮ่ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปดำนาก่อนเด้อ <coughs> ดำนาซ่อยบ่าวฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย เฮาซ่อยหลายเจ้าเติบเลยพี่น้องเอ้ย ซ่อยเจ๊หนวด ซ่อยบ่าวฝั่งลาว เพราะว่าก้าเฮาเดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิยาวแล้วคือกันนั่นแหละ อีกประมาณอาทิตย์ก็สงสัยดำนาตัวเองอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย อย่าว่าหลายลงมาพี่เอ้ย มาหากูพี่
<laughs> นางจอยพี่น้อง ยืนเว้ายืนว่าอยู่เทิงคันนา เห็นว่าเฮามาสวย
มันด่ามันเว้าเอ้ย
มาสวยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เฮาก็มาซ่อยคือกัน เฮามาซ่อยหลายคนเด้อ
สี่สาวเด้อพี่น้อง
มาซ่อยสี่คน
สบายดีพี่น้อง แม่น้องกิ๊กก็มานำกันขี่รถไถ
น้องแนกกับน้องสาวหลา เฮามาสี่คนพี่น้อง มาซ่อยสวยกะย่า เฮามาเบิดเฮือน
แต่แม่น้องอเนยเนาะ
แม่น
แม่น้องอเนย เอาน้องอเนยพี่น้องเอ้ย ยากหลาย
เฮามาสวย เฮาก็มาสี่คนพุ้นเด้อพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ได้ ใครกว่ามาผู้เดียวแต่เช้า
เนาะ
แม่น
เอามาทีหลังเฮาก็ดังกว่า เพราะว่าเฮาหลายคนพี่น้อง
ขับรถอันวีโก้คอยาวมาพี่น้องเอ้ย สนี่เกือบแม่นบ่รอด รถอันจักมีอยู่คันเดียว บัดคนอยากมาสี่คน
น้องสาวหลาก็อยากมา
ก็เลยต้องขับรถไถมานำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ฮอดไฮ่เฮาสิดำเลย ป้า สมาไฮ่ใหญ่แท้นี่เฮ้ย
จักจังหวะ
ฮะ ทางไหน
ว่าทางแรกก็สิได้ดำเบิดหั่นล่ะ
พี่น้องหากระดำได้ให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้ก็ให้บักใหญ่หนึ่ง บ่แม่นว่าให้น้อยๆได้อพี่น้องเพิ่นน่ะ โธ่ ให้บ่ได้น้อยๆเด้อ ป้า ละบ้าวอันนี้นะคันบ่เป่งน้ำเนาะ คันบ่เป่งน้ำออกซะก่อน ก้ามันน่ะนะ มันท่วมเบิด หากนมาดำพี่น้องเอ้ย มาดำซอยละเด้อบ่าวฝั่งลาวอันนี้บ่าวมีพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นก็ดำนาไว้ๆเนาะบ่าวมีนี่ ดำนาไว้เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุคน ฝนตกเมื่อวานทางบ้านเจ้าแห้งอยู่บ่
แห้งคือกัน
ทางบ้านคอนแห้งแห้งแห้งกว่าทางนี้อีก
จะ
แถวเดินน่ะน้ำเต็มเบิด
แปลว่าพ้นเที่ยวทางบ้านเจ้าน่ะสิหลายกว่า
มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิตกบ่
แม่นยังบ่ได้ดำหน้าบ่หน้าเจ้าน่ะ
ยังกะมันยัง
ยังน้อยใกล้ๆกับกาเฮานะ
สั่นคือสิแม่นรุ่นเดียวกันแล้วว่าส่งฝนตกแห้ง
เออเพิ่นตกไหนนี่คือกัน
ก็เลย ประมาณอีกอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนั่นแหละประมาณ
อีกอาทิตย์ก็กว่าแม่นก็สิได้ดำพร้อมกัน
พี่น้องให้หน้ากันใหญ่โพดโพ ถ้าเกิดว่าดำคนสองคนคือสิเบิดมือ
แม่น
สิเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่แต่อันนี้นะดีแต่หลายคน
อยากให้อยากห้องพุ่นแหละ
อันนี้ก็ดำลัดกันมันก็เลยแล้วไว้
นี่ได้ให้นี่คือกันนี่น่ะ นะให้นี่คือกันนี่
คิดใส่เจ้าของเนาะดำหน้าเจ้าของให้ใหญ่ แนมหน้าแนมหลังอยู่
แม่น แน่ว่าไผสิมาซอยเด้
แนมตะโมเวลาตอนเที่ยงเขาเจ้าก็ขึ้นปลาเบิดแนมทงใดก็ขึ้นเบิดปลา
แม่นแม่น
กว่าสิแล้ว
แม่น กะเจ้าสิบ่พอได้เนี่ยเอาให้ละบ่าวติ เอ้า กะในเจนี่แบบเอามา ละบ่าวนี่กะในเจนี่ลืมเอามาให้เจ้า
แสดงว่ามื้อนี้ก็สิแล้วเบิดครั้ง
แม่น
แล้วเหลือแต่ส่วนฝั่งนั้น
แม่น
ขึ้นพุ่น
พังนั่นกับบ่อื่นเนาะ
โน่นพุ่น
บ่อื่น
ฝั่งนั้นบ่อื่น แต่บ่ฮู้น้ำสิพอบ่ถ้าจูบใส่ก็สิพอโนน
แม่น เฮากับ
บ่มีในโนน
แม่น น้องเลาะมาเรื่อยๆ เฮาก็ได้ให้เดียวพี่น้องเอ้ยดำนาให้ก็ให้บักใหญ่โพดโพ ป้าน้องดำ
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ดำง่ายพี่น้องเลย
เนาะ มีแต่ผู้ดำงามๆมีแต่ผู้ดำไวๆเนาะ ตาสิแล้วให้ไวไวๆอยู่แค่นี้
ไล่มาเข้าไปขึ้นลุ่มหมู่ใช่ป่ะ
<laughs> สงสัย น้องเอิญ
สบายดีป้าลุง
สงสัยนัดกัน อันนี้น้องยังซานี่นะ บ่ ลูก
เสี่ยวของอัน น้องแม่น้องมินี่
เออโอ้อันนี้นะ เออลูกพระราหู โอ้ย <laughs> ตั้งพี่น้องตั้งชื่อให้เพิ่นใหม่เลยสนี่นะ สนี่นะตั้งชื่อให้เพิ่นนั่นผู้นี้พี่น้องเอ้ย ป้าน้องดำไทยไห่ไทยนาพี่น้องเอ้ย น้องดำขยันป้าสีดำแล้วอยู่บ่นี่นะคืออันขาดไปเลยๆไทยไปเลยๆพี่น้องเอ้ยเฮา ตายพอดีแล้วพอแล้วก็ต้องดำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป้าตัวพี่น้องสนีมาดำเลยเด้อพี่น้อง สนีก็มาซ่าเพราะว่ามีเวียกก็เลยมาซ่าคันบ่มีเวียกก็สิมาแต่เช้าๆไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่เคยว่าสิว่าเออย่านเจ็บแอวจังซั่นจังซี่ เรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เฮาเฮ็ดเบิดซุอย่าง เพราะว่าสมกับเฮา บ่ค่อยมีฐานะปานใดเนาะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้แบบว่าเออต้องไปหาอยู่หากินอย่างเดียวพี่น้องดำไห้ดำนาย่านเจ็บแอวจังซั่นจังซี่ สนี่บ่เคยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปคิดกะยาพี่น้องเอ้ยมันปวดหัวแบบนั้นนะ สนี่เนี่ยดำไห้ดำนาดำอยู่แล้ว ว่าสิมาซอยเพิ่นอยู่ หากะมา เจ้านายลงมาเลยเฮ้ย หัวหน้าลงมาเลยพี่น้องหัวหน้าลงมาจอบเบิ่ง เลิศเลอ
น้องป้องไป ตามไปไหมเดี๋ยวโซ่
กะ เบิ่งแน่กำลังยืนลำเบิ่งว่าซั่นลงมาเขาเจ้ายืนลำเนาะ
มาล่ำเขาว้ายเบิ่งแน่นะ ดำน้ำกัน อีจอย ดีเนาะมื้อนี้นะบ่เปลืองข้าวกู
แม่นสองผัวเมีย
ดำทงหนึ่งไปเอือบทงหนึ่ง
แม่น
อีเลวเอา
<laughs> เขาบอกไปกินข้าวก็หายพี่น้องเอ้ย เฮ้ยบ่าวพังลาวนี่
อ้าวจังไรเอฟซีมันสิมาถามมันสิมาตีกูเนาะ
ว่าอันซะจอย
แต่จอยทำไมไม่เห็น
แม่น นาง
บ่ได้จูบน้ำใส่ลายุ
บ่นะจุดคือบ่ได้เห็นจูบน้ำบ่
กินได้หน่อยบ่
อ๋อเพราะมันดินสุ่มอยู่แล้วนี่นะ บ่อนแจ้ทั้งน่ะก็ดำบ่ทันได้นะแจ้บ่ทั้งบ่อนบ่มีนะ
น้องเอ้ยทำมันแล้วดอก
มันเต็ม น้ำมันท่วมเขาก็เลยยังบ่ได้ดำ
ของตาหางลงมา
คันบ่เป่งก่อนเออ
ไอ้น้องซันนี่บ่ดำบ่ลูก
ดำจ้า ก็เลยแบบย่านฝนตกก็เลยมาต้องมาถ่ายก่อน จะหน่อยน้องซันนี่ก็สิดำอีกหาก็ได้ไฮ่หนึ่งไฮ่บักใหญ่นะ พี่น้อง โอ้ย สิลาคลิปก่อนเด้อ ย่านฝนตก
แม่น
พี่น้อง แม่น เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สมมาพาควรแล้วพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง สิลงไปดำก่อน สบายดี